คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ทางคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีได้แถลงพบว่ามีการใช้กระสุนจริงจากเหตุปะทะในการชุมนุมทางการเมืองนะคะเป็นการตรวจพบกระสุนจากผู้ที่บาดเจ็บและนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ นายแพทย์วินิตพัวประดิษฐ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีพร้อมคณะแพทย์ผู้รักษาเปิดเผยผลการตรวจรักษาอาการผู้บาดเจ็บจากการชุมนุมที่ในวันนี้พบว่ามีผู้ป่วยสองรายบาดเจ็บจากการถูกยิงด้วยกระสุนจริงหนึ่งรายถูกยิงที่ขาและอีกหนึ่งรายถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกทีมแพทย์ระบุว่าทั้งคู่ถูกยิงด้วยกระสุนกระสุนปืนลูกโดดชนิดความเร็วปกติขนาด เก้า มิลลิเมตรผู้บาดเจ็บทั้งสองรายถูกส่งตัวไปจากบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์และแยกวัดเบญจมบพิตรซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน
การให้ข้อมูลวันนี้นะครับเป็นการให้ข้อมูลเพื่อให้สังคมทราบว่า นะมันมีความรุนแรงของการใช้อาวุธนะครับก็คือที่เป็นกระสุนจริง เพราะในนามของคณะแพทย์นะครับเราขอเรียกร้องนะครับ ให้ทุกฝ่ายนะครับ ยุติการใช้นะครับความรุนแรงนะครับเลิกยุติการใช้อาวุธจริงนะครับในการทำลายล้างกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดนะครับ
อาการของผู้บาดเจ็บในรายของผู้ชุมนุมที่ถูกยิงด้วยกระสุนจริงบริเวณหน้าอกถือว่าอยู่ในอาการสาหัสเพราะกระสุนได้ทะลุผ่านเส้นประสาทหากรอดชีวิตก็อาจจะทำให้ไม่สามารถเดินได้อย่างปกติหรือเป็นอัมพาต สำหรับการค้นหาข้อเท็จจริงว่ากระสุนปืนชนิดนี้มาจากอาวุธปืนประเภทใดโรงพยาบาลรามาธิบดีจะส่งหัวกระสุนให้กองพิสูจน์หลักฐานและสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมตรวจพิสูจน์หาข้อเท็จจริงต่อไป